ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อทำความเคารพและต้อนรับท่านประธานเข้าสู่พิธีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยพะเยา
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พื้นที่ศาลายา ขอเสียงปรบมือให้กับทีมในระดับอุดมศึกษาด้วยค่ะ วิทยาลัยเทคนิคดุสิต วิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ วิทยาลัยเทคนิคพัทลุง
วิทยาลัยการอาชีพท่ามะตูม วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ และวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ขอเสียงปรบมือให้กับระดับอาชีวศึกษาด้วยค่ะ
โรงเรียนอุทัยวิทยาคม
โรงเรียนวัดราชาธิวาส โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายา ในพระสังฆราชาชูปถัมภ์ โรงเรียนวัดมัธยมวัดหนองแขม
โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์ โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางขุนเทียน โรงเรียนสายธรรมจันทร์
โรงเรียนสารศาสตร์วิเวชสมุทรสาคร โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคม โรงเรียนมัธยมปุรณาวาส
โรงเรียนบุญเหลือวิทยาลัยนุสรณ์2โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี โรงเรียนสามพรานวิทยา
โรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี โรงเรียนวัดห้วยจระเข้วิทยาคม และโรงเรียนนิตยวรรณาลัย ขอเสียงปรบมือให้กับระดับมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยค่ะ และขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ
ขวัญใจไทยทั่วลา องค์สมเด็จเจ้าฟ้า มหาจักรี สยามบรมราชกุมารี พระเทพรัตนราชสุดา นาถอนงองค์นักปราชญ์ด้านศิลปศาสตร์ก็ทรงล้วนเปรื่องปรีชา เลิศล้ำมวลสภาวิชา ข้าสำริดประสิทธิผล ทรงพระคุณอเนกอนันต์เป็นมิ่งขวัญงามราชมงคล โปรดเสด็จ เยี่ยมเยือนยนต์เพื่อกิจการงานสถาบัน ปวงข้า อาศิรวาทแนบเบื้องบาท แนบพระมิ่งขวัญ สำนึกคุณานันต์มั่นจงรักเทิดภักดี ทรงพระคุณอเนกอนันต์เป็นมิ่งขวัญงามราชมงคล
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ต่างมีความปิติโสมนัสและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองพระบาทเป็นล้นพ้น ที่ได้รับพระราชทาน ถ้วยรางวัลชนะเลิศ ประเภทการแข่งขัน ด้านโครงสร้างด้วยไม้ไอศกรีมครั้งที่ 18 ด้านโครงสร้างด้วยไม้และเหล็กครั้งที่ 10 และประเภทการแข่งขันด้านโครงสร้างด้วยตะเกียบไม้ไผ่ครั้งที่ 6 จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในคราวนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าล้วนประจักษ์ชัดเจนว่า ใต้ฝ่าละอองพระบาททรงสนพระทัยในการส่งเสริมการศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ให้แก่เยาวชนไทย ด้วยเป็นศาสตร์สำคัญยิ่งและเกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนพัฒนาภาคเศรษฐกิจและภาคอุตสาหกรรมของชาติโดยตรง ทรงให้ความสำคัญสนับสนุนให้เยาวชนไทยมีทักษะองค์ความรู้และวิทยาการใหม่ๆ รวมทั้งสามารถสร้างนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ ต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและอุตสาหกรรมของชาติ ซึ่งส่งผลให้เกิดการพัฒนาประเทศชาติที่ต่อเนื่องและมั่นคงต่อไป ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองพระบาทในวาระนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจึงขอพระราชทานพระราชานุญาต ร่วมจิตอธิษฐาน อัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และเดชานุภาพแห่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก โปรดอภิบาลดลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ สวัสดิ์พิพัฒนมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ ตราบจิรัตติกาลเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
เรียนรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ขอขอบพระคุณท่านรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการแข่งขัน เพื่อสร้างสรรค์วิชาการด้านโครงสร้างสายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2569 ประเภทการแข่งขัน ด้านโครงสร้างด้วยไม้ไอศกรีมครั้งที่ 18 ด้านโครงสร้างด้วยไม้และเหล็กครั้งที่ 10 และประเภทการแข่งขัน โครงสร้างด้วยตะเกียบไม้ไผ่ครั้งที่ 6 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยจัดการแข่งขันขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2569 การแข่งขันครั้งนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ได้รับเกียรติจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สภาวิศวกร และสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์กล่าวเปิดโครงการในการแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้างสายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2569 ชิงถ้วยพระราชทาน ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์หัวหน้าหน่วยงาน หัวหน้าสถาบันการศึกษา ผู้บริหาร คณาจารย์ และนักเรียนนักศึกษา ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการการแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้าง สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี 2569 ประเภทการแข่งขัน ด้านโครงสร้างด้วยไม้ไอศกรีมครั้งที่ 18 ด้านโครงสร้างด้วยไม้เหล็ก ด้วยไม้และเหล็กครั้งที่ 10 และประเภทแข่งขัน ด้านโครงสร้างด้วยตะเกียบไม้ไผ่ครั้งที่ 6 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และขอต้อนรับคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆ ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดโครงการ การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้าง สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยครั้งที่ ขอโทษนะคะ ชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปีการศึกษา 2569 ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ บัดนี้
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.